มาแล้วครับผมสำหรับลำโพงของผมเอง วันนี้ก็มีมาเสนอ 3 รุ่นครับ 3 รุ่นนี้ครับผมรับรองว่าทุกประสบการณ์ครับทุกการทำงานที่ผมทำมาเทคโนโลยีต่างๆ ยัดใส่ลำโพง 3 รุ่นนี้ทั้งหมด ออกแบบเป็นพิเศษทุกอย่างและรับรองได้ว่าคุณภาพเสียงได้ครบทุกแนวเสียงแน่นอนสำหรับ 3 รุ่นนี้ครับผมทำมา 3 แบบสำหรับ 21 นิ้วครับผมสำหรับใครที่ชอบสไตล์แบบนุ่มลึกเบสติด 18 นิ้วนิดๆครับแนะนำเลยครับตัวนี้ 21 นิ้ววอย5 นิ้วครับราคา 7,900 บาทครับผมตัวนี้ก็ดีไซน์ใหม่หลายอย่างไม่เป็นโค้งครับเป็นสีที่ผมชอบแม่เหล็กก็ 30 มิลครับตัวนี้สังเกตดูตรงนี้ครับผมวอยตัวนี้จะยาวมากขึ้นครับผมยาวมากขึ้นทำให้การชักวอยมีเสียงนุ่มลึกได้ด้วยครับผมทีนี้ตัวนี้ถึงจะเป็นแม่เหล็กก้อนเดียวครับเราก็ใช้ความใหญ่เป็นหลักครับผมครับตัวนี้ความใหญ่ของแม่เหล็กก็คือ 300 มิลกันเลยทีเดียวครับถือว่าใหญ่มากกับราคา 7,900 บาทครับผมทีนี้ขยับอีกรุ่นครับตัวนี้ก็ได้ความแรงขึ้นมาครับคือวอย6นิ้วครับแต่ความนุ่มลึกอาจจะหายจากวอย5นิ้วครับแต่แลกด้วยความแรงครับฟังก์ชันที่ใหญ่พอสมควรนะแม่เหล็กก็2ก้อนโครงเทาเรมโบครับดูนี้ครับเพิ่มความยาวของวอยครับทำให้รองรับเสียงได้นุ่มลึกมากขึ้นพุ่งดีมากขึ้นครับผมตัวนี้ก็แม่เหล็กทั้งหมดก็เหมือนกันครับผม30 มิล2ก้อนครับผมฝั่งนี้ก็300 มิลสำหรับตัวนี้ถือว่าใหญ่มากครับพร้อมด้วยแม่เหล็ก2ก้อนครับรับรองว่าวอย6นิ้วตัวนี้ครับชักได้ไกลแน่นอนครับถือว่าได้เยอะมากว่าผมทำตรงนี้ยาวครับเพื่อเพิ่มความดังของเสียงเพื่อตอบโทนสำหรับลูกกระเดื่องแบบลึกๆ แบบพุ่งๆได้เลยสำหรับตัวนี้ครับผมแล้วก็ราคาตัวนี้ครับผม 11,900 บาทเท่านั้นครับผมครับเทคโนโลยีที่ผมออกแบบมาอยู่ในดอกนี้ทั้งหมดสำหรับวอย6นิ้วครับจากประสบการณ์ที่สะสมมาครับผมมาตัวนี้ครับวอย 7.5 ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นตัวท็อปของเราเลยก็ว่าได้ครับอยู่บนสายแห่แนะนำเลยตัวนี้ครับ 7.5 วอยใหญ่ขึ้นครับก็ได้ความดังเพิ่มขึ้นมาครับแต่เอาแลกมาด้วยความลึกมันก็จะต่างกับตัวนั้นครับเน้นลูกตึกครับแนะนำเลยตัวนี้ครับมาดูกัน 7.5 มีความพิเศษอะไรครับผมครับความพิเศษแรกครับแม่เหล็กครับผม เหมือนเดิมครับผมครับ30 มิลครับผมครับ2ก้อนก็เป็น 60 มิลครับแล้วก็ฝั่งนี้มีความใหญ่มากพอสมควรครับฝั่งนี้ก็ 350 มิลถือว่าใหญ่มากสำหรับแม่เหล็ก 2 ก้อนโครงเทาเรมโบเหมือนเดิมครับผมพิเศษอีกเหมือนเดิมครับตัวชักยาวมากขึ้นวอยยาวมากขึ้นได้เสียงที่ดุดันและทรงพลังมากขึ้นครับผมแล้วก็ราคาตัวนี้ครับผมก็ตั้งไว้ไม่สูงครับ 14,900 บาทเท่านั้นสำหรับลำโพงวอย 7.5 นิ้วตัวนี้ครับผมแล้วก็หลายคนถามว่าลำโพงผมกี่โอห์มครับก็ 5 โอห์มนิดสำหรับลำโพงตัวนี้ครับผมเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่ผมตั้งใจออกแบบมาสำหรับลำโพงแบรนด์ของผมเองครับผมโดยนำประสบการณ์ที่เรามีครับความผิดพลาดที่เรามีจากอดีตครับเพื่อพัฒนาเพื่อมายัดใส่ลำโพงชุดนี้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผมถึงจะเป็น 21 นิ้วครับผมก็นำเสียงนุ่มลึกเข้ามาครับผมเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบหลายความถี่หลายแบบครับผมครับก็ฝากไว้ครับสำหรับลำโพงแบรนด์เอกซาวด์ครับผมคุณครับผม